วัสดีค่ะเพื่อนๆ เช่นเคยวันนี้พามาชมกุหลาบฝนตก ถามว่าต้นกุหลาบชอบฝนไหม ชอบ แต่ดอกกุหลาบชอบฝนไหม ไม่ชอบค่ะ ไม่ชอบเลย นี่เห็นไหม เขาก็จะเอาหัวห้อยลงแบบนี้ นี่ อันนี้กำลังบานออกเห็นไหมนี่ งาม แต่ว่าดีนิดนึงที่ว่าเขาก็ชำระล้างเพลี้ยออกไปเนาะ นี่ค่ะ มาดูนะคะ นี่ เต็มพื้นไปเลย นี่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 ก็บานอีกเช่นเคยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะใกล้ใกล้จะหมดวาระแล้วอีก2 อาทิตย์ก็จะ game over แล้วนะ นี่หอมหอมพันธุ์เนี้ยปีละครั้ง ครั้งแรกที่ทีน่าเคยปลูกมาน่ะ ที่เอาปลูกไว้บ้านหลังเดิมอ่ะเขาออกมาสองครั้งนะ ไม่แน่ใจว่าทำไม นี่ อันนี้ก็ห้อยหัวลงเช่นเคยเนี่ยเห็นไหมหนักอ่อนโยนอยู่พี่น้องคะนี่ ก็เช่นเคยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงแค่ว่าออกมาเพิ่มมากกว่าเดิม ดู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 อันนี้ <laughs> ดูหัวเขาเนี่ยนี่ดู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 นี่นี่นี่ฝ่ามือทีน่าเนี่ยใหญ่มากทำไมใหญ่อลังเวอร์แบบนี้อะถ่ายรูปหน่อย หลายดอกอยู่นะนี่ต้นนี้ หลายดอกอยู่ค่ะ นี่ อันนั้นแมลงอะไรดำๆแมลงอะไร อ๋อ ไม่ใช่ เป็นดอกกุหลาบที่โรยไปแล้วของปีที่แล้ว นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ไม่เท่าไหร่ อ่ะ มาดูต้นนี้ อ่ะ อันนี้ก็กุหลาบเถา เถาเดียว ต้นเดียว เครือยาว อลังเวอร์ อันนี้ก็ออกมาอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆดูแล้วก็จะเห็นว่าเดิมๆนี่แหละ ไม่ได้มีมุมอื่นหรอก ทีน่าก็มาอัปเดตให้ดูเนี่ยเห็นไหม ตูบสูบตีบซีบอยู่ค่ะ ความงาม ความสวยของเขา นี่ ดอกนี้เพิ่งออกมา งามง่องเลยเห็นไหมนะแพทออสตินก็ออกมาแล้วนี่แพทออสตินเนี่ยเห็นไหมเนี่ยออกมาก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเริ่มแก่เข้าไปแล้ว แต่ตอนนี้เขากำลังสดชื่นอยู่ แต่โดนลมโดนฝนอ่ะมาดูหลังบ้าน ไม่ใช่หลังบ้านมาดูฝั่งนี้ฝั่งของข้างหลังนี้หญ้าก็เปียกหมดเลยค่ะเตาถ่านก็ยังไม่ได้เผาค่ะ เพราะว่ามันฝนมันตกเนาะนี่เห็นไหมเมื่อวานโอ้ยอันนี้ก็ยังไม่ได้โรย ดอกเขายังไม่ได้โรยนะคะ นี่เห็นไหมถ้าเขาอยู่ข้างนอกเขาอยู่ได้นานเห็นไหมอันนี้ก็เริ่มจะแก่ไปหน่อยละสีซีดเนี่ยเห็นไหมดอกใหม่ ๆ ออกมานี่เห็นไหมเนี่ยทีน่าจะชอบอะไร ก็จะชอบมุมนี้แหละ เพราะว่าต้นเดียวเนี่ยมันได้ใจทีน่ามากเลย ต้นเดียว ต้นเดียว กี่ดอกก็ไม่รู้อะหลายดอกอยู่ เยอะเหลือเกิน หอมด้วย นี่เห็นไหมดอกยังใหญ่ เพื่อนๆอย่าว่าทีน่าบ้านะ ก็บ้าจะว่าบ้าก็ได้ เพราะว่าเราชอบของเราเนาะนี่เห็นไหมเนี่ยงามไหมเนี่ย เป็นชั้นๆโอ้มันละหอมลึกซึ้งแท้เนี่ยดอกทุกดอกก็จะบานประมาณนี้ แต่อาจไม่ใหญ่เท่าดอกนี้นะ อาจจะไม่ใหญ่เท่าสองดอกนี้นะ ถ่ายรูปไปแล้วแหละ อันนี้เห็นไหมนะ อันนี้ช่อนี้ก็หลายดอกเลยเนี่ยเห็นไหมลงแมลงก็เข้าไปหลบอยู่ในกลีบ ฝนตกตั้งแต่เช้า ตั้งแต่ตอนตี 5ได้มั้งฝนตกอะ่ะ เนี่ยถ่ายรูปหน่อยสิ มันงามแท้ จุ่มนี่ นี่ค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ข้างหลังก็ใช่ ดอกสีส้มนั่นน่ะ เป็นแพทออสตินนั่นแหละ วันนี้คงทำอะไรมากไม่ได้ เพราะว่าซ่อมหลังคากาซีโบไปแล้ว แล้วก็เอาไปใส่ไว้แล้ว ทีน่าก็จะพา มา <coughs> ปะอีก4 panel ปะอีกด้านข้าง4ด้าน เพราะว่ามันจะมีรอยแตกอยู่ ปะแล้วค่อยเอาไปใส่เนี่ยลมเห็นไหมเอาไปใส่ไม่ได้หรอกตอนนี้ลมก็กระจุยเหมือนเดิม เพราะว่า ทีน่ายังไม่ได้เอากระถางหนักๆไปใส่ แล้วก็ยึดเอาไว้ วันนี้เลิกมาก็มาเจอฝนอีกแล้วแบบนี้ ข้างนอกทีน่าจะไม่ไปถ่ายนะ100 กว่าดอกนั่นน่ะทีน่าไม่ไปถ่ายทีน่าจะอยู่ข้างในบ้าน นี่เห็นไหมคะนี่ดอกไม้ป่า ดอกกุหลาบป่า ดอกเล็กๆ บานวันเดียวมันก็หุบแล้วค่ะ ดอกไม้ป่า ดอกกุหลาบป่า แต่ว่ากุหลาบบ้านของเรานี่ โอ้โห ดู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 นี่เห็นไหมช่อนี้3 ดอก งามเหลือเกิน โอเคนะคะเพื่อนๆ เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวไปทำอะไรต่อข้างในบ้าน เพราะว่าฝนมันก็จะลงมาหนัก โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ